ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ ไม่คิดไม่ฝันครับ ตอนแรกผมกะว่าชวนครูสลาก่อน เอาครูสลามาเซอร์ไพรส์ ตอนนี้เซอร์ไพรส์ไหมครู
ผมมาเซอร์ไพรส์ตัวเอง <laughs> อยากอยากจะจบอีกสักครั้งอยู่นะ เมื่อกี้อวยพรน้องเพนยังไม่ยังไม่สวยเลย
เอาโอเคไป
<laughs> เขาบอกว่าให้มาเซอร์ไพรส์คนดู แต่ผมมาเซอร์ไพรส์ตัวเองตั้งแต่เดินขึ้นเวทีมาแล้ว ฝากจันทร์ส่องถึงห้องนอน รวมอวยพร วิวาห์น้องเพน ขอบคุณมากครับผมพี่หนึ่งครับ
เนี่ยอาจารย์แกล้งครูเขา ตอนแรกมันจบดีแล้วนะ
ใช่ครับ
ครูสลาถามนิดหนึ่ง
ครับ
ครูไปเอาลูกคอมาจากไหนอะสะอึกอย่างเงี้ยอึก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 เนี่ยทำไงผมพยายามจะทำขลุ่ยตามไม่ได้
ผม ผมเป็น
สอนผมหน่อยเลยครูสลา
ผมเป็น
ขอขอรับผมเป็นลูกศิษย์สักคนได้ไหม
ผมเป็นชาวบ้าน แล้วก็โตมากับหมอลำ
อ๋อเหรอครับ
หมอลำต้องมีลูกคอลูกเอื้อน ถ้ามีคะแนนเต็มสิบผมฝึกมาได้แค่ประมาณสี่
นี่ขนาดสี่
ยังขาดไปอีกหก
นี่ขนาดขาดอีกหกแล้วครับ
<laughs> ต้องคุณแม่ฉวีวรรณดำเนิน
อืม
นะครับ ศิลปินแห่งชาติท่านจะมีลูกคอเยอะมากนะครับ อันนี้ก็ได้ครูพักรักจำได้มาประมาณนี้ครับ
เป็นเป็นเกียรติอย่างมากครับ ไม่น่าเชื่อว่าครูสลาจะมาคอนเสิร์ตมาเป็นเป็น guest รับเชิญให้ผม แล้วก็ไม่คิดว่าอาจารย์ธนิตจะว่างด้วยในวันเดียวกัน
คิดว่าไม่มาแล้ว
จริงๆผมน่ะกลัวมากนะพี่หนึ่ง
ครับ
การขึ้นมาร้องเพลงเนี่ย เพราะว่าเรานั่งเป็นคอมเมนต์อยู่หน้ารายการหลายรายการ แล้วก็ว่าเขาไว้เยอะ
วันนี้ผมผมให้ครูมา มาเป็นแบบว่าเรียกว่าอ่ามาเป็นขวัญกำลังใจให้ลูกๆนะครับแล้วให้ครูมาดูว่าเนี่ยคือศิลปินรุ่นใหม่ที่ยังไม่ลืมความเป็นไทยของเรา
ครับผม
ครูผมชื่นใจครับ
ผม ผมดีใจมาก ดีใจมาก ผมจำได้ว่าเมื่อหลายปีก่อน ได้ร่วมโต๊ะอาหารกับ คุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรมอากู ท่านตั้งใจมาก บอกว่าเพลงลูกกรุงเนี่ย หลังจากมีเพลงป๊อปเพลงสตริงเกิดขึ้นเนี่ย คำว่าลูกกรุงเหมือนว่า มันจะถูกได้ยินน้อยลง จนแทบจะหายไป และท่านก็มีความตั้งใจมากว่าอยากให้ลูกกรุงกลับมา อันนี้พูดกันเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว แต่ไม่อยากเชื่อว่าวันหนึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เมื่อวานนี้มีน้องแอ๊กแชมป์ Golden Song คนแรกไปเล่าสู่ฟังที่รายการดวลเพลงชิงทุนบอกว่า ในการ ออดิชั่น Golden Song รอบที่เจ็ดเนี่ย
ครับ
มีเด็กรุ่นใหม่มาออดิชั่นมากกว่า หนึ่งพัน คน นั่นหมายความว่าทุกคนมาร่วมร้องเพลงลูกกรุงโดยผ่านหัวใจของเด็กรุ่นใหม่ครับ ต้องขอบคุณพี่หนึ่งจักรวาลซึ่งเป็นหนึ่งในนั้นที่ทำให้คำว่าลูกกรุงกลับมาอยู่ในอาณาจักรหัวใจของพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคำถาม ให้ผมพูดบ้างคุณคุยกันสองคนปล่อยผมยืนถือคุณ
เพราะต้องทีละคนไง
เอาละ
เอ้ย
คุณไม่ต้องสัมภาษณ์ผมเดี๋ยวผมสัมภาษณ์คุณ
โอเคได้ครับ
ครูสลา
ครับ
คุณคุณแต่งเพลงมาเยอะแยะคุณไปเอาคำมาจากไหน ผมก็คนไทยมันทำไมผมคิดไม่ออกอย่างคุณนะ คุณไปเอาไปเอาเอามาจากไหนไปอ่านหนังสือเล่มไหนหรือเป็นอย่างเงี้ย
ผมเป็นครูผมผมเล่นดนตรีไม่เป็น
อ่า
ผมมีแต่ความฝัน เพราะคำผมก็จะมาจากหนึ่งความฝันสองความรักสามความคิดฮอด
อืม
มาจากสามแหล่งนี้ครับอาจารย์
เหรอแล้วมันคำอะไรมันออกมาจากนี้มันมันออกมารู้สึกมันออกมาจากหัวใจตรงเนี้ย
ผมว่าผมเราไปคุยกันด้านหลังเวทีก็ดีนะ
ไม่ไม่เพราะว่าท่านท่านผู้ชมอยากรู้แล้วเพราะว่า
อ๋อครับ
ไม่เคยได้ยินแบบนี้อยากได้ยินอีกไหมครับปรบมือครับปรบมือเดี๋ยวผมก็จะคุยกันสักสองสามชั่วโมงนะเมื่อกี้ขอบคุณมากเพราะว่าสร้างเพลงอะไรแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยทุกคำที่ครูสลาปั้นมาเนี่ยมันเข้าไปในหัวใจคนเข้าไป
ได้
ผมก็เรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์
ฟัง อืม
อาจารย์อยากได้สักเพลงไหมครับ
ครูไพบูลย์บุตรขันครูบาอาจารย์หลายๆท่านครับ
อาจารย์อยากอยากได้สักเพลงไหมครับเดี๋ยวผมให้ครูแต่งให้
เสียงอย่างผมนี่นะ
ครับ
จะร้องเพลง
ได้ไหมครับ
จะเลิกเป่าขลุ่ยแล้วกลับมาร้องเพลงทันไหมเนี่ยอ่าหนึ่งเจ็ด
ครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทั้งทั้งอ่าเรียกว่าไม่ใช่อาจารย์ให้ครูครับถ้าไม่มีวันนี้ก็ไม่มีพรุ่งนี้อยากให้อาจารย์มาสร้างกำลังใจให้ให้คือตั้งใจว่าวันนี้ครูสลากับอาจารย์ธนิตต้องมาทุกคนดีใจมากครับขอขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้ครูสลาอาจารย์ธนิตครับอาจารย์ครับอย่าเพิ่งกลับครับผมมีดอกไม้มอบ
เจ้าของเพลงรักก่อนใช่ไหมใช่ไหมเออเจ้าของเพลงเจ้าของเพลงขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอเสียงปรบมือดังๆครับอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีและครูสลาคุณวุฒิครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ผมขออนุญาต ครับผม สวัสดีครับ